เอ้ย yo what's up เพื่อนๆ เฮ้ย กดไลค์ยัง กดแล้วใช่ไหมกดแล้วเนี่ยอย่าลืม Slum Shop ร้านพี่เองน้อง ตอนนี้ร้านพี่เนี่ยมีคัมภีร์ blox fruit มากมายนะ พวกมึงเนี่ยรีบไปซื้อได้แล้ว ตอนนี้เริ่มขายออกใกล้หมดแล้วดูดิ ไอเสือเนี่ยเหลือหนึ่งตัว บอกเลยว่าไก่ตันดีและราคาถูก และโหดกว่าร้านดรแจ็ค เฮ้ย ต้องร้านนี้เลย Slum Shop ลิงก์ใต้คลิปเลย แจ็คกี้เพื่อน
ครับผม
นี่พูดเพราะเชียว blox fruit มึงเนี่ย มึงเป็นเจ้าแห่งตำราใช่ไหมเพื่อน
กูเนี่ยคือต้นตำรับไอ้สัตว์
ตำราอะไรวะเพื่อนที่มึงใช้ดังๆตอนนั้นอะ
เขารู้จักกันว่าตำรามังกร
เฮ้ยเฮียโหดแต่กูเนี่ยจะฉีกตำรามึงทิ้งเพราะกูจะเปิดยุคใหม่เป็นคัมภีร์
เอาไอ้ควายโมแล้วเข้าเกมเลยมา
ไม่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 วันนี้เนี่ยกูจะมาโชว์พลังให้มึงดูนั่นคือคัมภีร์เสือซิ่งมือไว
ไม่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 ดรแจ็ค
เอาเว้ย Slum Shop มาแจ็คมึงได้ยินเสียงเพลงเนี่ยยังวะเพลงที่มึงคุ้นเคยเลยเย็ดนี่นะน้องก็จะเป็น blox fruit ของพี่เองเสื้อลิงจ๋อกระบอกสุดเฟี้ยวนี่โอ้แจ็คแต่กูเวลแค่สองพันสี่เองวะเพื่อนมึงเวลเท่าไหร่แล้ววะ
ผมมาลองผมเวลตัน
เออ เวลตันอันนี้คือกูล้าหลังเหรอเพื่อนหรืออะไร
คือฟังกูก่อนนะมึงอยู่ไหน
กูอยู่ทะเลสองเพื่อน Second Sea กูอยู่ตรงเออเขาเรียกว่าอะไรคาเฟ่เหรอเพื่อน
คือมึงกดดูชื่อก่อน
โอ้ยเยสมึง ยี่สิบเก้า เอ็ม จุดเก้า มึงเหลือไว้ทำไมมึงไม่สามสิบไปวะ
กูไม่ได้ให้ให้ไม่ให้มึงดูตรงนั้นไอ้สัตว์กูบอกให้มึงดูอะกูจะถามว่ามึงจะล่าใครเฮียไม่มีเฮียอะไรเลยนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ผลปีศาจคนเรือนะ
ผลเอาดีๆเพื่อนมึงมึงอยู่ไหนมึงมาหากูก่อนดีกว่าตอนเนี้ย
มานี่ดิโง่
เอาได้ได้เพื่อนได้เฮ้ยอันนี้คือใครเพื่อน
นี่ อันนี้สมอน
สมอนชื่อสมอนเหรอหน้าไม่เหมือนสมอนเลยหน้าโคตรอังกฤษอังกฤษเอ้ยอันนี้อันนี้ใช่ชายชุดดำไหมเนี่ยเพื่อน
ชายชุดดำวาร์ปได้ด้วยนะกูจะวาร์ปไปอยู่หลังมึง
เฮ้ยทำได้ไงอะมาแจ็คกี้เพื่อนมึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ตรงอะไรเนี่ยตอน
กูอยู่เกาะเกาะปราสาท
เกาะปราสาทกูอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่ะเพื่อนเขาเรียกว่าแมนชั่นเหรอตอนนี้มันมีอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยนะเพื่อนมึงตามโลกทันไหมเนี่ย
ทำไมกูจะตามไม่ทันเดี๋ยวกูไปหาเงิน
กูว่าคนตามไม่ทันนะน่าจะเป็นกูดูเวลกูดิสองพันสี่ร้อยหกเยอะไหมเพื่อนตอนนี้
สองพันแปดครับเขาตันกันสองพันแปด
สองพันแปดอุ้ยมึงมีอะไรเนี่ยห่างคิซึเนะเอ้ยข้างข้างหลังตัวอะไรนะเพื่อน
อันนี้ เชี่ยแล้วเนี่ยสัตว์
โกโจโกโจ
หัวโตจัด
ตอนนี้มันมันมี rework ผลเสือเพื่อนมึงดูดูกูดูกูเฮ้ยนี่เป็นไง
เสือมันจะสู้คิสเนียได้ไง
เอามึงวัดกูหน่อยไหมล่ะว่าใครเป็นเจ้าป่าตัวจริงวันนี้เนี่ยกูจะมาโชว์
มาดิ
combo เสือซิ่งมือไวของร้าน Slum Shop ให้มึงดูแล้วดรแจ็คเนี่ยไปพิจารณาเลยนะว่าผ่านหรือเปล่า combo นี้บอกเลยว่าคัมภีร์เสือซิ่งมือไวกูเนี่ยมันไวของจริงแล้วมึงจะตามกูไม่ทันตอนนี้กูหลบมึงอยู่กูแอบมองมึงอยู่มึงอาจจะมองไม่เห็นกู อุ้ยเฮียนี่วิแรงจังอะเพื่อนมาดีเฮีย
ก็บอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูแปลงร่างนะ อ้าวไอ้เป็นเพื่อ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 นใช้ใช้ไม่เป็นเพื่อนใช้ไม่เป็นขอขอเวลานอกขอใช้ใหม่ไอ้เฮียแปลงร่างไงวะมาเว้ยเปิดไม่รอเลยเว้ยรุ่นใหญ่คัมภีร์เสือซิ่งมือไวเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงโดนกูดิเฮียอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงนี่ไง
อุ้ย
เรียบร้อยไอ้กากเอ้
เอ้
ย
ยมึงมึงมึงสอนชั้นเชิงกูได้ไหมเพื่อนกูอยากจะเป็นเจ้าป่าของ blox fruit เนี่ยกูต้องทำยังไงเนี่ยตอนนี้ค่าหัวกูเนี่ย สองจุดเก้า เอ็ม มึงใน ยี่สิบเก้าจุดเก้า เอ็ม มึงพากูไปเป็นแบบ สาม เอ็ม ได้ไหม สามจุดสี่ ก็ได้อะ
สามจุดสี่เลยไอ้เหี้ยต้องหาคนกี่คนวะไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่อนิเมะไอ้เหี้ยมึงดูดิกูอยากตัวด้านหลังมันน่ะดูดิ
อะไรอ่ะ ไอ้รูปสามดีเนี่ยเหรอเอ้ยมึงใช่เบสเหรอเพื่อน
ขอนะ ขอเลย มาเอาข้างหน้าก่อนเนี้ยสองตัวเนี้ยมันบวกแล้วเนี่ย
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ซัดเลยซัดเลย
กูไปเอาเอาเลยนะอุ้ยไอ้เหี้ยมันบินหนีเพื่อน
เนี่ยเสือเนี่ยเสือเนี่ย
เฮ้ยไหนวะ
เสือเนี่ย
เจอเจอเจอละ
ข้างล่างเนี่ยเอาดิ
เฮ้ยคัมภีร์เสร็จซิ่งมาไวเอามันเพื่อนเฮ้ยกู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 มันเอากูได้กูได้มันกูได้กูเตะมัน
มึงตายแล้วเหรอ
กูยังไม่ตายเพื่อนกูกูใส่มันอยู่เพื่อนมันแปลงร่างเฟสสองเพื่อนระวังมันจะเร็วมากโดนโดนเพื่อนดูลูกระเบิดโดน
โดนโดนโดน
โดนโดนเตะโดนมันจะตายแล้วเพื่อนมันจะตายแล้ว
ตายยังตายยัง
มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วกูกูกูใกล้เปิดเฟสสองแล้วนะ
มันจะตายแล้วเนี่ยเอาดิ
เสือซิ่งมือไว
User disconnected from your channel.
เอาเอา เน็ตกากเน็ตกากเพื่อนเน็ตกากมันตายยังไอ้เหี้ย
โอ้ยบักเอ้ย
เอ้ยว้าว
ยังตายแล้ว
ถึงเน็ตจะกากแต่พี่ก็สวนกลับมาได้น้องดูท่าดูท่ายืนกูด้วยนี่ ไอ้เหี้ยโคตรจอมยุทธอะมึงตัวเหี้ยอะไรน่ะ
นี่ไงมีมันก็มังกรด้วย
นักรบมังกรเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยแก๊ปไบค์นะนักรบมังกรมึงดูชื่อแคร์มาดิ Legendary อะเพื่อนเหี้ยโซเนียเราสู้ได้เหรอวะ
Legendary
เหี้ยเหี้ยเอาจริงเหรอมึงเดิมพันกับกูเหรอ
เดิมพันเลย
เดิมพันให้กูชนะมันอะถ้ากูแพ้มันอะ
กูว่าบิ๊กใหญ่เหี้ย
เฮ้อ
เฮ้ย
มันเอานะเฮ้อ
ให้มันมาดิ
มันเอามันเอามันเอาอะ
เปิดเลยเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
กูเอากูเอากูเอากูซัดแล้วกูซัดแล้วกูซัดแล้ว
กูซัดให้เดี๋ยวให้เลื่อนโลโลให้
วิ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 มันเอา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 กูมันเอากูแรงจัดแจ็ค
ไหวไหม กูซัดแล้วกูซัดแล้วมันจะตายแล้วแป๊บเดียว
กูคนกูคนอยู่กูคนกูคนอยู่ฮับบี้เสือซิ่งมาไวเฮ้ยจู้เฮ้ยมันจะตายแล้วเพื่อน
เอาดิกูไม่กล้าตีเดี๋ยวมันตาย
ตายเพื่อนว้าว
กี่ล้านสามเอ็มแล้วเนี่ย
โอ้โหคลิปจบไปไหมเพื่อนคัมภีร์เสือซิ่งมือไวกูยังไม่จบเลยเฮ้ยมันเอาต่อเนี่ย
มันจะพิมพ์ด่าเลย
มันจะด่าเหรอลุมไม่
ลมใหม่
กูบอกว่าเข้าใจผิดนะแจ็คกูเอามาใหม่เข้าใจผิดมามามึงมามามารอบรอบนี้มึงต้องเชื่อมั่นในตัวกูเพื่อนเพราะไฟมิเตอร์กูมันจะระเบิดแล้วกูจะพร้อมจะเป็นร่างสอง
ฮะ
damage แรงชิบหายว่าอะไรยี่สิบเก้า เอ็ม อ้าวมันไปเลยแจ็คมันงอนกับแมนชั่นไปแล้วเออมึงตอบมันเออ
สิบเจ็ดล้านชิโร่อะมาดิกระทืบชิโร่
ไหนโซเดียมาแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
ชิโร่ซันเซนะ
เออ
เอาเลยนะเพื่อนไอชิโร่อะไร
จัดเลย เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยกูกูจะเก็บไม่โดนมันวิ่งหนีกูแจ็คไอหมาวิ่งหนีกูไอ้เฮ้ย
จัดจัด
ไปไปเฮ้ยแจ็ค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 แรงแรงมาแรงมาแรงมาแรงเพื่อน
เปิดพาวิซีแล้วกูเปิดพาวิซีแล้ว
เฮ้ยมันเอากูมันเอากูกูดูเชิงกูดูเชิงมึงนัวมันได้ไหมกูจะเอา skill อันมัน
กูเอาอยู่กูเอาอยู่โมจิเพื่อนมันมากับแคน
โมจิบโอ้ยชิบหายแล้วเราก็มีแขนเพื่อนมึงมีกูไงโซเนียแต่กูวิ่งก่อนนะเพื่อนกูเปิดร่างสองแล้วกูมาแล้วเพื่อนระเบิดพลังเสือซิ่งมือไว
ได้ได้ โอ้ยเหี้ยใส่ไฟเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายเพื่อนกูยังไม่ทันทีมาเลยกูตายแล้วเพื่อน กูยังไม่ทันเอาเอาไปบ้านเลยเพื่อนกูตายแล้วไม่เป็นไรเพื่อนเราทูมีเสมอกูเด็ดกากเพื่อนกูปิ
User disconnected from your channel.
งเพื่อนกูปิงแปลงร่างแล้วแปลงร่างโมสองแล้วแปลงโมสองแล้วพ่นไฟแล้ว
คนนี้เขาไม่ยอมตายง่ายๆคนนี้ก็ไม่ยอมตายง่ายๆ
คัมพี เสือซิ่งมือไวเฮ้ยจุดจุดจุดโอ้ยเฮ้ยนัวมาแล้วกูไม่เห็นเนี่ยแล้วเพื่อนแหลกกูแหลกกูแหลกอัปเกรดคอมด่วนกูวิ่งหนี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 กูจะตายกูวิ่งหนีเฮ้ยมันเอากูแจ็คมาโอ้ยโอ้ยแจ็คกูวิ่งกันแล้วเพื่อน
วะ พยายามช่วยอยู่กูพยายามช่วยอยู่
เฮ้ยมันเอากูวู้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 กูวิ่งอยู่แจ็คกูจะตาย
เป็นเป็นได้โจซอมบี้เหรอ
กูจะตายแล้วแจ็คช่วยด้วยไป โอเคกูหลุดกูเดินชิโร่แล้วกูฝากสารต่อมึงด้วยนะเพื่อนกูลืมหมดแล้ว
ได้
กูเห่าเลยเมื่อกี้
เอาเอากูจัดแล้ว
กูยิงกูยิงกูยิงปืนกลอยู่กูยิงปืนกลอยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมาตกใส่หัวกูกูจะตาย
จะตายจะตายจะตาย ชิโร่จะตายชิโร่จะตาย
กูจะตาย
กูเอาแล้วเพื่อนเอาเลยเพื่อนเปิดเลย
เฮ้ย ตำรามังกร
พระเจ้าลงแล้วตำรามังกร
โอ้โหตอนนี้ไอ้แจ็คมันระเบิดพลังนะครับแจ็คชิโร่ระเบิดกระเดิดกระเติงนะครับตอนนี้แขนระเบิด <laughs> ตอนนี้นี่ขึ้นรูปเลยแจ็คกี้เอามีดปักชิโร่ละหนึ่งศูนย์
โอ้ ตายหนึ่ง น้องน้องชิโร่ตาย
สองศูนย์แล้วสองศูนย์สกอร์ขึ้นสองศูนย์กูไม่ทำเฮียอะไรกูยืนดูมึงเป็นมังกรรบเนี่ยไอ้เฮีย
ชิโร่ตาย
เอาสามศูนย์สามศูนย์วันนี้กูจะมาโชว์คัมภีร์เยติเกาะเพชรเพื่อนนี่ไง
งั้นผมว่าคุณต้องมาหนึ่งหนึ่งกับผมแล้วล่ะ
เอาดีเพื่อนแต่ค่าหัวมึงมันเยอะเกินไปไหมอะ
เดี๋ยวกูจะไปอยู่ฝั่งมารีนฟอร์ดโรเจอร์แปดแปด
ได้เพื่อนกูบอกเลยว่าคัมภีร์เยติเกาะเพชรจากร้าน Slum Shop เนี่ยโคตรจะแข็งแกร่งเพื่อนไอ้พวกยาก Slum Shop เพื่อน
ร้านอะไรนะ ร้านนี้ผมได้ยินว่ามันโกงเนี่ย
ไม่มีโกงนะกล่องสุ่มหนึ่งบาทได้ทุกคน
หรอ
เออเอาจริงอ่ะน้องๆเราไปกดดู
พร้อมยังไอ้กาก
พร้อมแล้วเพื่อนมึง
อยากจะงัดกับตำรามังกรมึงควรไปตำส้มตำก่อน
กูเปิดมึงเลยไอ้กูชื่อตำราแล้ววะเอ้ยคัมภีร์เอ้ยยังไม่เริ่มเพื่อนกูอะคัมภีร์เยติเกาะเพชรมึงอะรับลูกบอลกูไหวเปล่าเอ้ยลูกบอลอันไหนวะหาไม่เจออ้าว
นี่ตำรามังกร รอยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูปิงเพื่อนกูปิงเอ้ยกูปิงเน็ตเน็ตกากเพื่อนเน็ตกากไอ้ยี่ลูกบอลไม่ไปเฮ้ยโอ้ยเย็ดแม่อินเทอร์เน็ตไม่ดีขอเวลานอกเอามึงอย่ากูนะ
อะไรอ่ะ ทะลวง คือตายคือใช้แค่กรงเลยปะ
อย่าเพื่อนขอเวลานอกกูปิงพลังกูละหมาไอสัตว์มึงจะดูถูกเกินไปแล้วนะแจ็ค
เย็ดเย็ด
ไอ้แมปไม่รอดเพื่อนเน็ตกากเพื่อนเน็ตกากเฮ้ยไอ้เฮียมึงยืนอยู่กับที่น่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียส่งกระจายชุดดำจริงๆนะวะมาหากูได้เนี่ย
โอ้โอ้ไหววะเนี่ย
กูยังไม่ได้ตีแม่งเลยว่ะไอ้เฮียกูจะตายแล้วเฮียเอ้ย ไอ้สัตว์
พร้อมยัง
คัมภีร์เยติกอเพชรกูมันใช้ได้จริงไหมเนี่ยไอ้เฮียพร้อมแล้วเพื่อน
พร้อมยังครับตำรามังกร
เฮ้ยโอ้ยไอ้เฮียแมปไม่โหลดมังกรขาวไอ้สัตว์เอ้ยอินเทอร์เน็ตกูไม่ดีเลยว่ะเพื่อน
ร้อนเหรอร้อนเดี๋ยวกูดับเอ้ยหนาวเดี๋ยวกูดับด้วยไฟ
เฮ้ย ไอ้เฮียมัน ping ว่ะแจ็ค
หนาวไหมหนาวไหม
หนาวเลยสัตว์หนาวเลยสัตว์กูควรกูควรกูเกาหลังกูเกาหลังเฮ้ยกูหนีก่อนกูหนีก่อนกูจะตายกูหนีก่อน
มามามา
ร้อนร้อนร้อนหนีก่อน go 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 เอามึงมึงตามก็ได้เปล่าไอ้เฮีย
เดี๋ยวพามึงลงทะเลเดี๋ยวพามึงลงทะเล
มึงเดินบนน้ำได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียคู่สว่านเอามึงตายนะมึงลงน้ำมึงตายนะกูคู่มึงนะถือว่ากูเตือนแล้วนะ
โอ้เพื่อนเอ้ยกูกูไม่อยากจะทำร้ายร้านสลัมช่องเลยวะ
ไอ้เฮียเลือดไม่ไม่ลดเลยไอ้สัตว์มึงเจ็บบ้างไหมเนี่ยที่กูตีไปเนี่ยฮะไอ้เฮีย กูกูสะกิดมันได้บ้างไหมเนี่ย
เหมือนมดมดมาเดินบนหัวกูอะ
อย่าชาร์จเฮ้ยนายขวายิงก็ไม่โดนสมองมีเปล่ามึงอะวิเฮ้ยเฮ้ยกูหลบไอ้อุ้ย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 กูไม่ตายเฮียเอากูลงแม่มึงอะไอ้มังกรกิ้งกือไอ้แจ็ค
คิดอะไรได้ป่ะกูให้เวลาหนีหมดเวลา
นี่เหรอเพื่อน อุ้ย กูหนีอยู่
ตำรามังกร
<laughs> ไอ้เหี้ยขี้โกงอ่ะไอ้ควยเลือดอย่างเยอะเลยสัตว์โอ้ย
เนี่ยเนี่ยกวนตีนเลยกวนตีนอัดเลยอัดเลยอันนี้ก็คือผิดกฎ
คู่รักโรบอกเอโย
Roblox นะครับเพราะว่ามา online dating เราจะจำกัดมัน
ถูกครับ นอนได้แล้วมั้งยังไม่ได้
ยังไม่ได้นอนกันหรอ
กับเธอแฟนโสดเปล่า กู <laughs> ถามไอ้แจ็คกูถามไอ้วัยรุ่นชุดนอนแล้วเพื่อนว่าแฟนโสดเปล่าฮะฮะไอ้แจ็คกูไปไงต่อเพื่อน
<laughs> ขอแล้ว
กูไปต่อเพื่อนเจอหน่อยเปล่าไอ้กากไอ้แจ็คกูยิงโอ๊ยกูพิมพ์ไอ้กากก็ไม่ได้เพื่อนพิมพ์เฮียอะไรบ้างเนี่ยเราบอกกูพิมพ์จอกไอ้กูพิมพ์จอกไอ้แจ็คกูลงเออเพื่อนขอยาด่วน
มาแล้วมาแล้ว ไม่มึงล่อมาก่อนเดี๋ยวกูให้ยา
ได้เพื่อนกูว่าเขากำลังแคปแคปชื่อกูไปลงกลุ่ม Facebook เพื่อนเจอโรคเอ๋อมันด่ากูเด็กน้อยแจ็คด่ากูเด็กน้อยเฮ้ยกูเจอกูเจอคนกูเจอคนแจ็คเฮ้ยกูกูเอากูเอามันเอากูแจ็คมันเอากูเฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็คมันมันเผา
เด็กน้อย จะทำอะไรคิด
วี สี่ ด้วยเพื่อนใช่ไหมเนี่ยมันมีหางอ่ะกูเจอไปแล้วกูเจอหน้าแล้วเพื่อนกูเจอหน้าแล้ว
นี่กูเนี่ย กลัวแล้วกลัวแล้ว
กูเอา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 เอาเหี้ยพุ่งพลาด
เนี่ยกลัวมันอยู่เนี่ยมึงเอาดิเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ยมึงเอาเลย
ตายเพื่อนโอ้โหเหี้ยแม่งคัมภีร์ตีเกาะเพชรเนี่ย
ถ้ามึงอยากเต็มระบบมึงต้องกด easy
อ้าวได้เพื่อนกู easy นะเพื่อน
โอ้ยเออเหี้ยเออ